เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้เรามาอยู่กับเกม internet cafe simulator เดี๋ยวเราจะมาลองดูร้านเกมของผมกันนะว่า มันจะมีอะไร ดีๆอย่างที่พวกคุณคิดเปล่า มา ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะเนี่ยนะ เงินผมก็มีตั้ง7 ล้านเนี่ย7 ล้านเนี่ยมันเงินเฟ้อเลยนะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ห้องนี้เปิดไว้นี่แหละไม่เป็นไร เงิน7 ล้าน ไม่โกงนะเนี่ย นี่เล่นมาตั้ง2 อาทิตย์เนี่ย ตอนแรกกะว่าจะเริ่มเล่นใหม่ด้วยซ้ำไป อยากเสียเงินนะครับอยากเสียเงิน อยากเสียเงินมากเลย ทุบแม่งเลย อยากเสียเงินนะเฮ้ยอยากเสียเงินนะเว้ย นี่ ทุบให้หมด ทุบทิ้งทุบ ทุบขโมยขโจรทุบให้หมดทุบ ทุบพอละ เกะกะสายตาจริงทุบให้หมด ทุบ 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 สบายใจสบายใจโล่งใจละ เกมนี้มันเสียเวลาจริงๆไม่น่ามันน่าจะอัปเดตให้เราซื้อคอมของเราได้นะ เนี่ยดูดิ คอมเราโคตรเก่าเลย เนี่ยดูดิดู CPU ดิ เนี่ย เอ้ยจะไม่คอมเราเก่าขนาดนี้ดูคอมร้านลูกค้าดิ เนี่ยที่เราซื้อให้ลูกค้าเล่นเกมกัน นี่ ของดีๆทั้งนั้น โอ้โหดูดิ ยิ่งกว่าคอมพระเจ้าอ่ะมาดูดิ ดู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  ทุกอย่างเป็นของดีหมดเลยอุ้ย อันนี้เป็นโต๊ะคอมว่างเปล่าเหรอ ไม่เป็นไรไว้นี่แหละเปิดไว้นี่ เอาเราไปจ่ายตังค์ก่อนนะจ่ายตังค์ที่เราทุบลูกค้าเมื่อกี้ โอ้โหเยอะเลยเยอะแยะเลยเท่าไหร่กันนี่ โอ้ 5,400 5,400 5,400แล้ว 8,000แล้วหมื่นกว่าแล้ว โอ้แค่หมื่นกว่าเองมันจิบจิบนิดหน่อย 13,000 เอง จ่ายให้หมด เงินมันเฟ้อจริงๆนั่นเนี่ยนะถ้าเปิดร้านทีนี่เงินผมเนี่ยแทบจะไม่มี เงินผมเนี่ยไหลมาเทมาเลยแหละ ว่าไง เชฟไม่ได้ทำอะไรเลยจ้างมาทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ก็เฝ้าประตูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย เงินก็จ่ายให้มันทุกครั้ง เดี๋ยวเรา ซื้อ ไปเลยดีกว่า นี่เอาไปแปะผนังไว้ ใช่ไหมวะ เอาไปแปะไว้ตรงผนังอะ เฮ้ยมันเป็นจอตั้งโต๊ะนี่นะ เอ้า เดี๋ยวมาตั้งไว้เฉยๆก็ได้ อุ้ยทำไมมันตั้งไม่ได้อ่ะ งั้นก็ขายทิ้งซะ โอ้โห ภาระจริง อันนี้โต๊ะเก้าอี้ เดี๋ยวอันนี้ไปขายก่อนนะ ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ซื้อแล้วก็ขายไปซะ อันนี้ก็เป็นจอไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไม่มีอะไรให้ซื้อเลย โถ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 งั้นก็ไปสั่งของในร้านนี้ดีกว่า เนี่ยผมไม่น่ามีเงินเยอะเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เอาแอร์ก็ได้เอาแอร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กแพงที่สุด โต๊ะคอนโซล ตัวนี้ เรามีโต๊ะแล้วเรามีโต๊ะแล้วเดี๋ยวเอาเก้าอี้ดีกว่าเก้าอี้สักตัวนึง นี่เก้าอี้ gaming gear ซื้อไปเลย ตอนนี้ของก็มาส่งแล้ว ติดซะ โอ้ ติดให้มันเย็นๆไป นี่คงจะเป็นเก้าอี้นะ เดี๋ยวโน้ตบุ๊กไปติดตั้งข้างบน โน้ตบุ๊ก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 ตั้งตรงนี้ละกันนะ อัชโชเรนี่เรียบร้อย ต่อไปก็เก้าอี้ลูกทุ่ง เก้าอี้ปิดร้านเอ้ยเปิดดีกว่า เชิญครับเชิญเชิญเชิญร้านเราเปิดแล้วนะ เต็มที่เลยละกัน โชะนี่เรียบร้อย ว้าวของดีทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนะ อันนี้ล่ะ จอย อ่ะเรียบร้อย อันนี้ล่ะไม่มีอะไร โอ้เยอะแยะเลย เดี๋ยวผมจะสั่งแอร์เพิ่มดีกว่า สั่งแอร์ข้างบนนี่มันร้อน ร้านก็เปิดแล้วทำไมไม่มีคนเข้าอ่ะ แหมต้องให้มาต้อนรับถึงที่เหรอ ช่วงนี้หน้าร้อนต้องซื้อแอร์เพิ่มสัก2ตัว โอ้ยขโมยขโมยขโมยปล่อยมันขโมยไป เราไม่สนละ ก่อนที่แอร์จะลงมาเราควรจะซื้อ ชุดบิตคอยไว้สักตัวหนึ่ง เต็มห้องเลยตอนนี้เต็มห้องไปหมดเลยเหมือนกับห้องทำอะไรสักอย่าง นี่ ติดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ละกัน อันนี้เอาไว้ข้างบนแล้วกัน ในห้องควบคุม ลูกค้าจะได้เข้าเยอะๆ โอ้โห ไม่มีที่ติดเลย ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ลูกค้าคนไหนวะ มาเดินแถวนี้มาชนเนี่ย ไอ้ห่านี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ดูดีครับ เงินทองไหลมาเทมาเลย อากาศเย็นฉ่ำชื่นชื่น เอาละ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ สวัสดีครับ ไป